สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านวันนี้ผมจะมารีวิวปั้มหอยโข่ง2แรงจะมาทำการทดลองดูว่าสามารถขับหัวสปริงเกอร์พร้อมๆกันได้กี่หัวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหัวสปริงเกอร์นะครับผมได้ติดตั้งเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปั๊มพร้อมทำงานนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูปั๊มของผมก่อนนะครับที่ผมใช้ก็เป็นยี่ห้อนี้ฮะ นี่นะฮะดูใกล้ นี่ฮะซึ่งท่อน้ำดูดกับท่อน้ำออกนะครับอยู่ที่2นิ้วนะครับแล้วก็จุ่มลงไปในสระน้ำเนี่ยก็1เมตรแล้วก็ฝังท่อเข้าไปในดินนะฮะแล้วก็ปล่อยออกหัวสปริงเกอร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับก็โอเคไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันเลยนะครับ ไป ตอนนี้ผมเปิดหัวสปริงเกอร์ทั้งหมดอยู่2แถวนะครับแถวละ10หัวก็ตอนนี้20หัวนะครับเปิดทำงานพร้อมๆกัน20หัวนะครับ ไปนู่น แล้วข้างหน้านี้ฮะ ซึ่งหัวนี้มีปัญหานะครับเพราะว่ามันอยู่อันแรกเนี่ยค่อนข้างน้ำออกจะแรงนะฮะน้ำออกแรงเลยทำให้หัวสปริงเกอร์ติดขัดถ้าหัวไม่ดีเนี่ย ตัวสปริงเกอร์จะติดขัดแบบนี้แหละฮะ ส่วนที่2ที่3ไม่มีปัญหาอะไรนะ หัวสปริงเกอร์ของผมจะมีหลากหลายแบบนะครับผมตอนนี้คือผมต้องการความชื้นนะครับผมไม่ได้ต้องการว่ามันจะทำให้ต้นผักหรือต้นพืชเสียหายอะไรหัวนี้มีปัญหา ก็มีปัญหาอยู่2หัวนะฮะซึ่งติดขัด อันนี้ไม่แน่ใจว่าติดขัดเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะทำให้มันเหวี่ยงก่อนนะฮะ ซึ่งต้องวิ่งออก โอเค น่าจะเหวี่ยงได้แล้ววิ่ง เอ้า น่าจะหมุนได้นะ โอเคครับทุกคนไม่ได้นะครับไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ ความห่างระหว่างเสานะครับอยู่ที่4เมตรนะครับใช้ขนาดความยาวของท่อเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ เปิดทั้ง30หัวนะครับพร้อมๆกันดูว่าจะสามารถ ขับหัวสปริงเกอร์ได้ ดีหรือเปล่านะฮะ โอเคผมจะเปิดตรง ในส่วนของ แถวไอตัวชะอมนะฮะนี่ชะอมตอนนี้ก็ นี่ออกยอดใหม่แล้วฮะสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยแล้วเราก็เตรียมวิ่ง เอาหลุดซะงั้น ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> คือเปิดเร็วเกินไป ไม่ได้ไม่ได้ ต้องค่อยๆเปิดฮะ แล้วผมก็ต้องค้างอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะเปียกผม โอเค โอเคตัวนี้เหวี่ยงได้ดีฮะ กำลังมองหาหัวสปริงเกอร์นะครับ แนะนำให้ใช้หัวแบบนี้นะฮะนี่ครับเหวี่ยงมาถึงผมนะฮะ ไกลนะ เหวี่ยงมาถึงผมเลย ตอนนี้นะผมขับพร้อมๆกันนะครับ30หัวซึ่ง ก็ยังนะครับทำให้หัวสปริงเกอร์หมุนได้ตามปกตินะครับนี่ ในส่วนของตัวแรกๆเนี่ยคือในส่วนของที่ติดท่อ main นะฮะคือท่อ2นิ้วเนี่ยคือหัวสปริงเกอร์เนี่ยหมุนดีอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องไปดูนะครับคือนู่นท้ายแถวเลยฮะนี่ครับอันนี้คือตัวที่9นี่คือตัวที่10นะฮะ ตัวที่9ตัวที่10ก็สามารถเหวี่ยงหากันแล้วก็ทำให้พื้นที่เนี่ยก็ยังมีความชุ่มชื้นนะครับก็คือเปียกอยู่ท่อเนี่ย6หุ่นนะครับหรือ3/4ท่อตัวล่างนะครับส่วนท่อตัวนี้ก็จะเป็น1/4นะครับขึ้นมาหาหัวสปริงเกอร์ความยาวนะครับอยู่ที่ก็ประมาณ40เกือบ40เมตรนะฮะ นี่มาหาปลาย จากนู่นนะฮะท่อเมนอยู่นู่น2นิ้ว มาถึงนี่40เมตรนะฮะก็ถือว่ายังตอบโจทย์ได้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นดูระบบน้ำของผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตัวหัวสปริงเกอร์นะที่ผมใช้แต่ละหัวนะครับมันมีความแตกต่างอย่างไรมันให้น้ำยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน การเหวี่ยงนะฮะจะเหวี่ยงแบบเหวี่ยงต่ำให้เม็ดน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยนะฮะรัศมีตัวรอบมันอยู่ที่ประมาณ7-8 เมตรนะคือหวังผลได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะให้วงกว้างมากๆนะครับนี่ถึงนี่เลย แล้วตัวที่2นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะคือตัวนี้จะให้ลักษณะน้ำค่อนข้างที่จะกระจายเป็นเม็ดเล็กๆนะครับแล้วก็จะเหวี่ยงขึ้นสูงนะครับเหวี่ยงขึ้นสูง นี่ฮะมันจะเหวี่ยงขึ้นสูงแบบนี้ ความไกลก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็มาถึงนี่นะฮะ ไกลอยู่นะ นี่ และในส่วนต่อมาในส่วนของหัว อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้แล้วกัน ไอ้ตัวเนี้ยมันคือมันเหวี่ยงไม่ค่อยไกลนะครับแต่จะให้เม็ดน้ำเป็นแบบเล็กๆนะฮะเป็นแบบเล็กๆแล้วก็ประหยัดน้ำด้วยนะครับตัวนี้ ประหยัดน้ำด้วยนะฮะ เพราะว่ามันเล็กไงมันก็เลยประหยัดน้ำนะทุกคนอันนี้คือตัวเดียวกันเหมือนกันนะฮะตัวเหมือนกันเหมือนกันเลย อันนี้ก็เหมือนกัน หลายๆคนสงสัยว่าผมเนี่ยคืออยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำนะฮะก็คือไม่มีพวกเขื่อนอ่างเก็บน้ำอะไรต่างๆนะครับผมใช้น้ำอะไรน้ำที่ผมใช้ตอนนี้นะครับก็คือน้ำบาดาลผมจะทำการดูดนะครับเข้ามาเก็บไว้ในบ่อที่อยู่ใต้นี่ครับกระท่อมของผมนะครับซึ่งเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับและจากนั้นก็ใช้ปั๊มตัวนี้หอยโข่งตัวนี้แหละฮะทำการดูดแล้วก็ ไปให้สปริงเกอร์นะครับทั้งหมดที่วางเอาไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการปิดปั๊มตัว หอยโข่งตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา test นะครับในส่วนของปั๊ม 1.5 แรงกันบ้างก็คือเป็นปั๊ม submerse ที่ผมหย่อนลงไปใน บ่อบาดาลนะครับ โอเคครับน้ำนิ่งแล้วนี่คือน้ำที่ไหลออกมาจากสายยางครึ่งนิ้วหรือ1นิ้วอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับทุกคนต้องกราบขออภัยนะครับสายยางตัวนี้ นะฮะซึ่งผมก็จะเติมให้มันเต็มนะครับเต็มในบ่อปลาตรงนี้เลย ซึ่งได้น้ำปุ๋ยที่ได้จากขี้ปลาด้วยนะได้จากหัวอาหารอะไรด้วยนะครับที่มันย่อยสลายอยู่ในนี้นะฮะถือว่าเป็นการเลี้ยงปลาที่ไม่ต้องถ่ายน้ำทิ้งเลยนะครับเราก็คือนำน้ำมาใช้ประโยชน์ต่อโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการรีวิวปั๊มนะครับในราคา 3,200 บาทเป็นราคาที่นานมากๆแล้วนะฮะทุกวันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 1,000 หรือ 2,000 แค่นั้นเองนะครับสั่งซื้อ Lazada Shopee สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับมีข้อสงสัยนะครับเข้าไปติดตามที่เพจสวนผักปลอดสารพิษนายนิวัฒน์และก็ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับมาพูดคุยที่นายนิวัฒน์แก้วดีคลิปนี้อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปใหม่ๆมาทุกวันเนี่ยก็จะได้ดูอย่างรวดเร็วคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย